เอาละครับทุกคนขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแต่ง เฮ้ยเดี๋ยวมาแข่งไม่ได้วะอ๋อแข่งไปแล้ว เอาพาย ALPINE เอาพายว่าลืมวิธีอ่านออกเสียงละ ALPINE เราพายว่าลืมกลับขอไป เอาเขาเรียกว่าเอาพายแล้วกัน ALPINE A110 เนาะซึ่งรอบนี้ผมจะแต่งเป็น แบบแนวรถแข่งบ้างแหละเพราะรอบที่แล้วจำได้ไหมเราแต่งแบบนี้กันไป แต่งแนวแรลลี่กันไปตอนนี้ผมก็ได้ทำการ จะมาแต่งแนวรถแข่งนะ ซึ่งลายผมก็ได้ทำการใส่ไว้เรียบร้อยนะอยากให้ดูลายอีกทีนึงเผื่อใคร ก็ลายก็เป็นลายที่ได้รับความนิยมสูงสุดเนาะลายประมาณนี้เลย นี่เป็นเบอร์14เบอร์14มานี่ประมาณนี้ เรามาแต่งกันต่อเลย คราวนี้รู้สึกว่าน่าจะอยู่ในคลาส G4 เนาะ ถ้าจะไม่ผิดนะไม่ได้อยู่ใน GT3 เพราะไม่คุ้นเลย ล้อ ไม่เอาแล้วกัน อันนี้แต่งดีไหม นี่แต่งแนวแรลลี่อะด้วยเห็นไหมไฟเป็นไฟ สีแบบนี้ เครื่อง ใส่ เครื่องแรลลี่ได้ ปรับไม่ขับ4ไหมไม่ปรับพอแต่งรถแข่ง GT4 น่าขับหลังกันเป็นส่วนใหญ่เนาะ นี่ก็ใส่เต็มไปก่อน แต่ขอดูแรงม้าก่อนว่า มันจำแรงม้าคลาส GT4 ไม่ได้นะ เอ้ยไม่ใช่สปอร์ตต้องเป็นไลท์ไปเลย เราพอเราแต่งแนวรถแข่งอะ นี่ต้องใส่ให้สุด นี่ใส่ให้สุดไปเลย ผมเคยแต่งเล่นมารอบนึงอะรู้สึกมันไม่ถึงฮะ มันประมาณ500ม้ามันก็ประมาณ GT3 มาแหละ จะแต่งรถแต่ง G4 ให้กลายเป็น G3 ให้ดูเลย นี่เทอร์โบลูกใหญ่อยู่แล้ว นี่ใส่สุดใส่สุด ใส่ part กันต่อ อันนี้ความเร็วรถแต่ไม่เกี่ยวนะเพราะเราไปแข่งในสนามกัน เราไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่เกี่ยวสิ เน้นอันนี้ เน้นการเข้าโค้งเนาะ แต่ช่วยเยอะไหม ช่วยหน่อยนึงอ่ะ ใช่ป่ะ เดี๋ยวช่วยหน่อยนึงแต่ลดความเร็วปลายเยอะมาก กี่แต่หูค่าแต่ง 70,000 กว่า โอ้โหนี่ไงสเปครถก็ไม่ใช่เนี่ย518แรงม้าน่าจะเป็นคลาส G3 น้ำหนักก็ไม่ใช่น้ำหนักไม่ผ่านนะเนี่ย ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่งแนว GT3 แบบเต็มๆก็คือติดสปอยเลอร์แหละแต่งจริงฮะ แต่งเล่นก็ไม่ควรติดอ่ะมันลดไปเยอะเลยอ่ะความเร็ว นะมาลองดูกันว่า ใช้จริงเป็นยังไง แต่งไวมากนะคันนี้500ม้ากับน้ำหนักไม่ถึง1ตัน เราดูได้เลยว่า จะโหดสักแค่ไหน โอ้โห ที่แน่ๆมันขับหลังมันฟรีแล้วอะ โอ้ยซิงจัด นี่ขนาดเอาสปอยเลอร์มาคุมกำเนิดแรงคุมกำเนิด top speed แล้วนะเนี่ย แต่รอบปลายไม่ไหวจริง มัน เออว่ะได้ feel รถแข่งดี พอรถแข่งพวก G3 G4 เขาไม่น่าเน้น top speed กันมากอะ มีข้างหลังแซงมา บีบแต่บีบแต่ใส่บีบแต่ใส่ เอาเรียบร้อยชนไปหนึ่งหมัด เป็นแลมโบกินี่รุ่นอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้แต่น่าจะ ไม่ใช่ตัวใหม่มากหรอก ตามไม่ทันว่ะ แต่ก็มาเนี่ยรถแข่ง G3 G4 ไม่น่าถึง200อะ สุดแรงม้าเอ้ยแต่เอาสปอยเลอร์ออกไงก็น่าจะถึงอยู่แล้วอะ เพราะสปอยเลอร์มาถ่วงขา ตอนนี้ สนามที่แข่งก็ต้องเป็นสนามนี้อยู่แล้วทุกคน เม็กซิโกเซอร์กิตเป็นไงเวลาวิ่งผ่านไฟ ครั้งนี้ผมว่าสวยอยู่นะ เฮ้ย300 300 300มีเห็นแล้วก็เบรกเลย ลงไปเม็กซิโกเซอร์กิตกัน frame rate ไม่เหลือชิ้นดีเนี่ยเหลือ50นึกว่าดูภาพยนตร์แล้วกัน frame rate 50เนี่ย เออ มา เม็กซิโกเซอร์กิตที่เราคุ้นเคย นี่เดี๋ยวลองหาอย่างอื่นหน่อยสิมีไหม โอ้โหวิ่ง31รอบ ไม่น่ามีแต่มันมีแหละผมยังไม่ได้หามาเฉยๆ แบบเนี้ยมันจะมีแบบเนี้ย เออ ผมขออนุญาตลองขับสนามเดิมๆสักหน่อย โอ้คาร์ด S1889 นะ โอ้โห โอ้โหเออว่ะลืมดูไปล้อแม็กเดิมๆนี่หว่าแต่ไม่ค่อยเข้านะแม็กเดิมๆแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะมารอดูเลยว่าคันนี้จะมีเด่นเด่นด้านไหนบ้างผมว่าเป็นโปรนะ บอทเป็นโปร เฮ้ยเจอซูเปอร์ว่ะ คันนี้เหมือนมีให้แลกอยู่นะ ถ้าจะซื้อก็ประมาณ1 ล้านกว่า มาดีมาดี แป๊บเดียวขึ้น200เพิ่งขึ้นอ่ะบอกแป๊บเดียวขึ้นแต่ยังไม่ขึ้น มาดิลดน้ำหนักเบา น้ำหนักเบาเป็นเหตุสังเกตได้ มาไซมาไซ แซงแล้ว86เอ้ย BRZ ไม่ใช่86ว่ะ ข้างหน้าเราไม่น่าเฮ้ยเฮ้ยกิฟเฮ้ยถ้าเข้าความเร็วสูงนี่กิฟดีมากเลยนะคันนี้ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ความเร็วสูง ยึดก่อดีอ่ะ ดีแบบ อึ้งทึ่งเสียวเลย โอ้แต่ รอบมันก็จัดอยู่อะ แต่เดือดเดือดเดือด เดี๋ยวมันปรับอุ้ยอุ้ยลดเกียร์เกินไปหน่อย เผลอไปลดเกียร์เกินไปหน่อย ปรับลงไปเป็นเกียร์2เลย ฮ่าฮ่าฮ่าในเวลาแซง โอ้โหจะเสียความเร็วนี้ไหมวะ มันจะตามเราทันเพราะเราไปเสียแล้วนะดิ แต่ประเด็นหลักก็คือต้องตามคันหน้าให้ทัน อือหือล้อหลังไม่เข้าคลิปวะ โอ้ล้อคันหน้าโหดจริงรถอะไรวะน่ะ ขอเมมขอเมมขอเมม มันเหลืออีกไม่กี่รอบแล้วอย่าให้ต้องใช้ ultimate เลยเพื่อน ultimate คือนี่ทามิยาตรงโค้งแรกเลย หรือไม่ก็สไลด์โค้งนี้ไอ้โค้งหน้าเราเนี่ย วิ่งไปเต็มแล้วเขาสไลด์ไปเลยเนี่ยตรงเนี้ย เออเนี่ยเขากิฟสวยมากเมื่อกี้ ลิงสุดแต่ยังไม่ปัดออกไปเลยขนาดน้ำหนักเบาวะเนี่ย โอ้ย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 อย่าเหวี่ยงเยอะอย่าเหวี่ยงเยอะดิ เมื่อกี้เข้าแรงมาหน่อย แต่ GT3 ของจริงไม่ขนาดนี้นะ ไม่น่าขนาดเนี้ย เพราะเขาแบบเน้นเข้าโค้งจัดเลยอันนี้ผมความเร็วมันโผล่ขึ้นมาได้ไง อือเอาพายเอาหน่อย เอ้ยเฮ้ยปอร์เช่ อ้าว มันเปิดสวยๆแบบนี้ก็เลดสิครับอุ้ยมันแรงกว่าว่ะ อุ้ยจีตุ่นมาแล้วอ่ะเปิดให้เลยเปิดวงในให้เลย เปิดก็บ้าแล้วตัดหน้ามันเลย เรียบร้อยโดนต้มปอร์เช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบได้ไปวัดกับเสาอีกรอบหนึ่งแล้ว ขอเข้าสวยๆหนึ่งรอบ สวยอยู่แต่ยังไม่สุด เรียบร้อย เวลาเท่าไหร่ 3 นาที 13 วิ กะจุด982 best lap 1 นาที 1 วิว่ะ ก็ถ้าไม่ไปปะทะกับไอ้ตรงโค้งสุดท้ายก็น่าจะดีกว่านี้ <laughs> ผมปะทะเกือบทุกรอบเลย ดูมันมีตรงไหนน่าแข่งอีกบ้างเนี่ย โอ้โห น่าแข่งกอล้านะ แต่ว่ากอล้ามันยาวไปหน่อย เดี๋ยวนะ road racing เอาว่ะ road racing แข่งแบบถนน
Around when it is safe to do so. In 200 meters, turn left.
หรือขึ้นเขาอากินะดีทุกคน
Turn
ขึ้นเขาอากินะดีกว่า ขึ้นเขาอากินะดีวะ แต่มันขึ้นไม่สุดนะ
Left.
นี่ไปขึ้นเขาอากินะ เอาพายผู้พิชิต ไม่เอาพีนหรือเปล่าเอาพีนหรือเอาพายวะลืม ผมลืมไปแล้วเนี่ย ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วย เอาพีนหรือเอาพาย
In 400 meters,
โห มันมีคนแบบ นี่เหรอ ทางตรงคือทางที่เยอะสุด ดูโค้งนี้ว่าไง โอ้โห เบรกแบบเนียนๆนะเนี่ย
In 400 meters, turn right.
อุ้ย สัมผัสได้เลยว่ารถมันเบา ขนาดใช้คีย์บอร์ดเล่นนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้ก็ไม่ใช่
Turn right.
ปาดหน้าไปหนึ่งที เห็นปะ ยังไม่หลุดโค้งเลย โค้งงงอ่ะ เราปาดหน้าแบบนั้น งงอะเด้ งงอะเด้ แต่ภายในก็ เฉยๆนะ แต่ว่าแบบ มันเน้นไปที่สมรรถนะโดยตรงเลยอะ
Turn right. Turn right.
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
You have arrived at your destination.
ได้เวลาขึ้นเขาอากินะ คู่แข่งน่าจะเหมือนเดิมอ่ะ ซูเปอร์ 86 เบียร์แซด นี่ผู้สนับสนุนคาสโต พิเรลี่ก็มา ไอ้ธงชาติฝรั่งเศสก็น่าจะหมายถึง ไอเนี่ย ต้นกำเนิดรถอะ อย่างโตต้าก็ญี่ปุ่น ไอ้น้องอะไรทำนองนี้มามั้ง นั่นไง ปรามาคันแรกเลย มาขึ้นเขาด้วยโหมดโปร น่าจะโดนเนี่ย ไม่น่าเข้าที่หนึ่ง ให้เดานะ พอมันสั้นไป ร้องเลย ร้องก่อนแข่งว่ามันสั้น นี่เกเรไปหนึ่งทีแต่โดนปิดลายไหนก็เรียบร้อยสิครับ อุ้ยเมื่อกี้เข้าโค้งว่าวว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงมาได้อยู่เนี่ย เอาดีเอาดี ถ้าไม่วืดโค้งแรกก็น่าจะได้อยู่ นั่นไง ไม่วืดโค้งแรกแต่วืดโค้งนี้ ไม่เป็นไรเรามี ย้อนเวลา โอ้โหขออนุญาตรีหน่อยละกัน จะพยายามวิ่งแบบไม่รีแต่ก็รีอีกแล้วอะไรวะ โลตัสจะไปไหนโลตัส เบียร์แซดข้างหลังตามมาวะ เฮ้ยเปลี่ยนเกียร์ว่าว เปลี่ยนไปเกียร์6เลย เฮ้ยแต่เข้าโค้งดีอยู่นะ แต่คนคงบอกไม่ดีได้ไงติดสปอยเลอร์เบอร์เริ่มเทิมมา ก็น่าจริงอ่ะ เห็นว่ามันเกาะโค้งดีมากเลย หรือว่าเป็นเพราะสปอยเลอร์ช่วยกดน้ำหนักด้วยดิ เอาว่ะ 30% แล้ว 30% แล้วพี่มาแล้วนะจ๊ะโลตัส น้องจะหนีไปไหนแล้ว นี่เบียดไปเลย อย่าทำในนี่นะโอ้โหเรียบร้อย ล้อหลังมันเข้ากิฟเพราะว่าผมขับลายไม่นี่เนี่ย ขับลายไม่ดีล้อหลังเลยไม่น่าเข้ากิฟให้ผมสปอยเลอร์เราหายไปแล้ว ตอนนี้ความเร็วแบบมาเต็มที่แล้วทุกคน เพราะสปอยเลอร์มันหลุดไปแล้ว โอ้โหสุดยอด เบรกด้วยเกียร์ เฮ้ยมีออกพายด้วยเหรอข้างหน้า เอาดี ขับกันติดกัน3คัน อีนิดเดียวลูก เอาพาย เหยียบให้มิดไปเลย จะ มันกามิกาเซ่ช่วยเพื่อนเหรอ แบบว่าเบรกชะลอคันหลังให้คันหน้า ใช่เปล่า มาดิแซงได้หมดแล้ว <laughs> แซงจากมุมเล็กๆด้วย กูไม่คิดว่าจะขึ้นที่1ได้ เพราะทางมันสั้นอยู่มันไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้น เรียบร้อยที่หนึ่งสายๆดิฟเข้าด้วย โอ้โหเละขนาดดิฟเข้ายังชนเลยอะไรวะ เอาวะที่หนึ่ง นี่กดไลค์ไปหนึ่งที ก็มานี่สำหรับ รีวิว ALPINE A110 หรือ ALPINE ก็ไม่รู้จำไม่ได้นะต้องกราบขออภัยด้วย คันนี้ก็ จะซื้อมาก็พอใช้ได้อยู่นะเพราะว่า จะแต่งแรลลี่ก็ดี จะแต่ง แบบสักแนวแบบไอเนี้ยแนวอะไรแนวรถ GT4 ก็ได้เนี่ย เผื่อๆดีไปด้วยเป็นรถที่ ค่อนข้างสารพัดนะ เพราะว่า ขนาดเอาไปแรลลี่อ่ะโดยที่เจ้าตัวเดิมๆมันเป็นรถสปอร์ตเนาะ ยังทำได้ดีเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะแปะพิกัดเลยล่ะแปะคลิปไว้นะไอ้ที่ผมเอาคันนี้ไปแปลงร่างเป็นรถ อะไรนะรถแรลลี่ผมจะแปะไว้ตอนท้ายคลิป คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ